สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่แลบวิจัยของ SEWA ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปบุกดูเคล็ดลับของ SEWA แอมพูโสมดำสุดปังของเราค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคะ เรามีทีมวิจัยชั้นนำจากประเทศเกาหลีนะคะ มาดูแลเรากันทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ได้ค่ะ วัตถุดิบหลักของ SEWA แอมพูโสมดำนะคะนั่นก็คือโสมดำนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะโสมดำไม่ได้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะโสมดำนะคะต้องผ่านการอบถึง 9 ครั้งนะคะ ถึงออกมาเป็นโสมดำของเราค่ะ
บอกเลยค่ะว่าจะสามารถช่วยในเรื่องของการรักษาฝ้าได้อย่างตรงจุดเลย และนอกจากนั้นนะคะยังช่วยปลอบประโลมผิวลดเลือนริ้วรอย
ค่ะ
เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว และยังช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ มีความแข็งแรงไม่แพ้ง่ายทำให้ผิวเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับมลภาวะ และเราก็จะได้ผิวที่ดีกลับคืนมาอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังเพิ่มสารสกัดสีดำเข้าไปอีกด้วยค่ะ
อย่างเช่นนะคะขิงดำเนี่ยนะคะจะช่วยคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวของเรานะคะ แล้วก็ยังมีชาหมักสีดำค่ะ ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนค่ะ
เรียกได้ว่าเราคัดสรรสารสกัดที่ดีที่สุดให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ
ใช่
보다 태국인의 피부에 맞는 제형을 만들기 위해서 본사 소재 연구팀, 효능 연구팀과 정기적인 회의를 진행하고 다양한 효능 원료를 자문받아 자사만의 특별한 기술을 제품에 담았습니다. 사용성, 안정성, 상용성, 효능 및 안전성 테스트 등을 통해 국제 규격에 부합하는 품질을 확보할 수 있도록 연구 단계부터 면밀하게 품질을 관리하고 있습니다.
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้เข้ามาอยู่ในโรงงานการผลิตของ SEWA แล้วนะคะ
ค่ะ
มาตรการการเข้าออกของเขานะคะ มีมาตรฐานที่มีคุณภาพมากๆเลย การเข้าออกพื้นที่นะคะ ก็ต้องเริ่มจากการสวมเสื้อกาวสวมหมวก
ค่ะ
คลุมรองเท้าด้วยนะคะ แล้วก็ถอดเครื่องประดับออกทั้งหมดนะคะ
หลังจากที่สวมชุดเรียบร้อยแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ดินนะคะ เพื่อทำความสะอาดตามมาตรฐานของฮาลาลค่ะต่อไปนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าห้องนี้เลยค่ะ ห้อง Air Shower นะคะ เพื่อป้องกันให้ฝุ่นละอองที่ติดตามตัวเราแล้วก็เสื้อผ้าเราเนี่ยหลุดออกหมดไปค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเจาะลึกถึงขั้นตอนการผลิตนะคะ SEWA แอมพูโสมดำกันค่ะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรโดยผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะ
และนี่นะคะก็คือสุดยอดเทคโนโลยีของโรงงานการผลิตของเรานะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาตรฐานระดับโลกค่ะ แน่นอนนะคะว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี
ใช่
แต่ตอนนี้นะคะมาเปิดที่เมืองไทยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควบคุมได้หมดทั้งคุณภาพความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยเลยค่ะ
ค่ะ และเครื่องข้างหลังใหญ่ๆที่เราเห็นนี้นะคะ ต้องบอกว่านี่คือเทคโนโลยีนะคะ ในการผลิต SEWA แอมพูโสมดำซึ่งจริงๆเครื่องเนี่ยเขาจะใช้กันในประเทศเกาหลี แต่วันนี้ในไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นการผลิตแบบขั้นตอนปิดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งระบบปิดนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพนะคะ และขั้นตอนได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นห้องบรรจุสินค้า โดยเครื่องบรรจุของ Cosmax จะเป็นเครื่อง automatic ตามมาตรฐานของเราค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นห้อง packing ค่ะ เราจะมีการยิงล็อตครั้งที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิต และหมดอายุที่ขวด หลังจากนั้นเราจะนำสินค้าลงกล่องค่ะ ทุกๆขั้นตอนจะมีการตรวจสอบความเรียบร้อยของผลิตภัณฑ์ก่อนถึงมือผู้บริโภคค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเบื้องหลังความพรีเมียมทั้งหมดจาก SEWA ต้นกำเนิดจากประเทศเกาหลีค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นนะคะ เป็นแอมพูโสมดำที่อุดมไปด้วยคุณค่าแห่งการฟื้นฟูบำรุงผิว และพลังแห่งโสมดำตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยให้จางลงด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตนะคะ เราใส่ใจคุณภาพในทุกๆขั้นตอนค่ะ เพื่อคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ เราอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาร่วมเป็น partnership กับเราสองคนด้วยค่ะ
ค่ะ
สวยและรวยมากเกิดขึ้นได้ที่ SEWA จริง ๆ ค่ะ